ระวังมันช็อตนะไอ้ช่วย ตัวที่สอง สองจุดหกเจ็ด
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม สองจุดสี่สาม ตัวที่สี่หนึ่งจุดแปดศูนย์
นี่
ต้องแล้วไอ้เหี้ยเริ่มต้องแล้ว ตัวตัวที่สี่ซ่องอ่ะ เอ้ยหนึ่งจุดเก้าเก้าสามนะ ไล่เปลี่ยนมอเตอร์พัดลม ฟาร์มนกกระทา ทีมงานช่างโอ๊ตไฟฟ้า รับงานฟาร์มทุกชนิด อ่าอันนี้ตัว เช็คอุณหภูมิภายในเล้า เป็น smart สามารถเปิดปิดพัดลมได้เราก็ ตั้งค่าได้ว่าเราจะเอา ให้มันเกินอยู่ที่กี่องศา อันนี้เช็ค อ่าอุณหภูมิและความชื้นได้ มีกราฟวัน มี calibrate ได้